สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคลิปการสอน Camtasia Studio อย่างละเอียดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 10 นะครับ ซึ่งจะเป็น Workshop จากทางบ้านนะครับที่มีคำถามฝากเข้ามานะครับ ทางบ้านถามว่าในกรณีที่เขาทำแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ลองดูภาพนี้ เขาต้องการที่จะเอาแอนิเมชันตัวนี้นะครับ เอาเข้าไปใส่ใน Camtasia นะครับ แล้วก็ใส่พวกอินโฟกราฟิกนะครับ หรือว่าเป็นโลโก้ตัวอักษร จะได้ไหม Camtasia สามารถทำได้ไหม เพราะว่าเขาลองไปใช้ซอฟต์แวร์ตัวอื่นแล้วมันต้องใช้เวลาศึกษานานนะครับ ซึ่งเขาไม่มีเวลาตรงนั้นนะครับ ผมก็เลยเร่งทำคลิปตัวนี้ให้เขาดูนะครับ ก็คำตอบก็คือได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือว่าเราใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Photoshop หรือเป็นโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้สำหรับตกแต่งตัวอักษรนะครับ หลังจากนั้นนะครับคอนเซปต์ก็คือเราจะไม่เอาภาพ background พวกนี้นะครับ เราจะลบทิ้งนะครับ เราจะไม่เอาพวกนี้นะครับอันนี้ผมเอาเข้ามาวางไว้เล่นๆเฉยๆนะครับ เราจะเอาภาพพวกนี้ออกนะครับ ซึ่งใน Photoshop นั้นนะครับมันจะมี layer นะครับ ซึ่ง Object ทุกอย่างนะครับ พวกนี้จะอยู่บน layer นั้นๆนะครับ ซึ่งเราต้องปิดตาพวกนี้ก่อนนะครับ แม้กระทั่งว่า background ที่เป็น layer ของ background สีขาวเองก็ต้องปิดตานะครับ สังเกตว่ามันจะเป็น transparency นะครับ ก็คือไม่มีฉากหลังแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ export แล้วก็เลือก save for web นะครับ เมื่อเลือก save for web นะครับ default บางทีมันก็อาจจะอยู่ที่ JPG อะไรพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เรามาเลือกที่ PNG 24 นะครับ แล้วก็ติ๊กคุณสมบัติ transparency นะครับ ซึ่งคุณสมบัติตัวนี้นะครับ จะไม่ดึง background นะครับ เข้ามาแสดงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เซฟนะครับ เราเซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่เราทำงานอยู่นะครับ จากตัวอย่างผมไว้หน้า desktop นะครับ ชื่อว่า job นะครับ คราวนี้ก็จะเซฟตัวนี้เป็น header cover แล้วกันนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นภาพหน้าปกนะครับ คราวนี้เราจะไปที่ Camtasia กันนะครับ แน่นอนว่ามาถึง EP 10 แล้วนะครับ ทุกท่านก็น่าจะ import media เข้ามาเป็นแล้วนะครับ ก็คือให้มาเลือกที่ media นะครับ แล้วก็ import นะครับ ไปหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับเราจะ import วิดีโอเข้ามาใช่ไหมครับ เราจะ import เขาเรียกว่าอะไรดี เอาเสียงเข้ามาสักเสียงหนึ่งก็ได้ อ่ะ ลองสัก 3-4 เสียงเลยแล้วกัน คราวนี้นะครับ เราก็จะ import ตัวอักษรนะครับที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่า header cover ใช่ไหมครับ เข้ามา และเราก็ลากวิดีโอลงมานะครับ ลงตรงนี้นะครับ เราจะเอาตัวอักษรนะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เหมือนกับที่เราออกแบบไว้นะครับ ใน Photoshop เมื่อกี้นะครับ คราวนี้ตัวอักษรได้ถูก import เข้ามาแล้วนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ลากลงมาเฉยๆเลยฮะ มันก็จะเพิ่มให้เราออโต้นะครับ แต่ว่าพื้นที่การแสดงครับ มันจะสั้นนิดหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือเราปรับยืดตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพนิ่งอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่เอา background หลังมานะครับ ไม่ว่าเราจะเลื่อนไว้ตรงไหนนะครับ เราอาจจะเซฟเป็นอันเล็กๆนะครับ เป็นโลโก้แค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นว่าเมื่อเราวาง layout ใน Photoshop เราก็สามารถเอามาวางในวิดีโอได้เช่นกันนะครับ อันนี้เล็กไปนะครับ ผมขอยืดนิดนึงนะครับ ยืด มันก็อยู่ใน มาตรฐานที่พอรับได้นะครับ ถ้าเกิด เราอยากให้มันเป๊ะทุกอย่างนะครับ เราก็ควรจะ fix size มันนะครับ ในการจัดทำนะครับ คราวนี้นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็จะมีวิดีโอประกอบละ เราก็สามารถ ใส่ตัวอักษรใส่โลโก้อะไรทุกอย่างได้นะครับ โดยคอนเซปต์นี้เลยนะครับ และเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถใส่ลูกเล่นนะครับ ให้กับพวกโลโก้พวกตัวอักษรได้นะครับ วิธีง่ายๆให้มาที่ behavior นะครับ จากนั้นก็ลองลากลงมานะครับ อันนี้ผมลองลากลงมานะครับ สัก ตัว 2 ตัวแล้วกัน นะครับ หรือ 1 ตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แล้วก็ ผมจะลากตัว pop up นะครับ กับตัว div นะครับ เข้ามานะครับ ตัวไหนที่เราไม่ต้องการเราก็คลิกขวาแล้วก็ delete ได้เลยนะครับ สมมุติผมต้องการ pop up ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราลองดูกัน ปุ๊บ มันก็จะเริ่มมีลูกเล่นแล้วใช่ไหมครับ เราประยุกต์ใช้กับโลโก้ ประยุกต์ใช้กับอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาในส่วนของ media นะครับ เราก็อาจจะเอาเสียงมาประกอบนะครับ เราก็ลากลงมาปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย คราวนี้เราจะพากจะทำอะไรต่อนะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการนำตัวอักษรเข้ามาแบบ transparency นะครับ หรือว่าไม่มี background นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกท่านนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ติดขัดปัญหาเรื่องอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ และแน่นอนครับ ผมขอกำลังใจนะครับ ขอ Subscribe แล้วก็ ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ ผมจะนำ Workshop พวกนี้นะครับ มาทำแล้วก็สอดแทรกเทคนิคไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ